ผัดกะเพรานก แบบสไตล์ป่าของช่างสำราญครับ
พริกมันน้อยไป
เปิดร้านเปิดร้าน
แม่เอาซะหน่อยไหม
บ่เผ็ดบ่ ร้อนนะแม่
อร่อย
กรุณาเกรงใจลาบเป็ดหน่อยนะคะเพราะว่ายังเลาะอยู่เลยค่ะ
มีลาบเป็ดของท่านประธานอีก ถ้าไม่ไปซื้อ มะละกอต้นข้างครัวเรานะครับไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะได้กินนะคุณรัชนีผมเห็นมันต้นเล็กๆเราก็ปล่อยทิ้งๆเอาไว้เฮ้ยมันได้กินจริงๆด้วย
เก็บได้ยังเนี่ย
เก็บได้แล้วเนี่ยเป็นมะละกอตำด้วยนะ
เอาเด็ดเลยเด็ดเลยเด็ดเลย
นี่มะละกอตำด้วยนะ
ถ้างั้นฝากพี่เต๋า
นี่
ฝานไว้ให้หน่อย
พี่เต๋า ฝาก
สับ
สับเอาไว้เดี๋ยวไป เอา
เป็ด
เป็ดมาให้เดี๋ยวเขาจะแอบ
เอาเป็ดมาแลกปลา
เดี๋ยวเขาจะแอบหว่านแหเอาปลาอีก โอ้โห
เป็ดจ้าเป็ด เป็ดตัวใหญ่มากนี่ไซส์ S แล้วนะคะ
โอ้ยเอสเหรอ
S
แช่แข็ง
แต่ว่ามันเนื้อมันแข็งมากเลยเดี๋ยวจะให้คุณตาแหวงช่วยเลาะเนื้อมันหน่อยนะคะ
เที่ยงคืนจะได้กินไหมเนี่ย
โอ้นี่มีนี่ด้วยนะ
เที่ยงคืนจะได้กินไหม
มีปากเป็ดได้ข่าวว่าพ่อชอบใช่ไหม ชอบ
ปากเป็ดทอดเอามา ดีโพด
ดีโพดคือ
มันต้องหมักก่อนไหมพ่อ
หมักไหม อ้าวเสียเอ เราเจอกันเมื่อชาติต้องการนะ
ไม่เอามาเป็นกระสอบอ่ะเสีย
น้ำแข็งค่ะ เมนูเป็ดนี่จำเป็นอย่างมากคือขาอ่อนนะคะ
ซอง
ปัญหาตอนนี้ก็คือมืดแล้ว โอ้โหปั่นไตกบด้วยปั่นเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ไม่มันมีต้นไม้ เดี๋ยวมันไปขุดต้นไม้อื่น
กลัวโดนต้นไม้โอ้โหพี่สำลินเขาห่วงต้นไม้ไว้พี่โจ้
พ่อห่วงต้นไม้อ่ะ
เขากลัวไปโดนต้นไม้อื่น อย่าโดนต้นไม้อื่นเขานะ
ขุด
แข็งมาโอ้ย
โอ้ย
ได้ไหม
ไม่ได้หรอก
หาข่าวทำไม
จะเอาไปทำลาบ
ทำลาบเป็ดอ่ะ โอ้ย
เป็นยังอ่ะ
เดี๋ยวพี่จุกเอารถขึ้นมานี่ตะลินไปเอาโน่นมา
แต่พี่โจตัวนี้พูดง่ายกว่านะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็น
บอกแล้วอย่ารอมืดอย่ารอมืด พอมืดมาแล้วมันยาก
โอ้
โอ้ยหน้าบ้านนี่ขาล้มเต็มเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องย้ายขาตรงนี้ไปปลูกทางโน้นหน่อย
ต้องย้ายตรงนี้
มันเยอะละ
ใกล้บ้านตรงนี้ก็ได้
ใช่เราปลูกไว้ทั่วหมดแล้ว เอ๊ะขานี่ทำไมสีเหลืองวะ
อันนี้ง่ายกว่า ขาเหลืองไงอุ้ยพี่ลินกะตัดเร็วเกินเอาอีกเอาอีกเห็นไหมขาวๆอ่ะ
มันไม่ได้หรอกใช้มีดมันต้องใช้เสียมขุด
เริ่มใช้
เสียดายขา เอาแค่นี้ก่อนแล้วเพราะพรุ่งนี้ค่อยขุดมันต้องได้หัวแบบนั้นมา
เลย
อย่างนี้แหละพอเลย
พอแล้ว
อ่อนเนี่ย
สรุปจบ
อันนี้พอกินเลยขอบคุณครับ
โอ้
อ้าวโหวันนี้มีทั้งแม่ครัวพ่อครัว อันนี้ตำอะไรเจ๊ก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 อ๋อ ตำข้าวครัวแม่นบ่
ค่ะ
พี่เต๋าตำข้าวพี่เต๋าตำข้าว
โหพ่อครัวสำราญผัดปลาไหลแล้วค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวรวนก่อนครับ
ลวนก่อนละคะ
พ่อครัวอาหารป่าเมืองกาญจริงเสียงจริงนะฮะ
โอ้ เนี่ยสำราญ อยู่ไม่ได้แล้ว
อาหารป่าเมืองกาญโอ้โห งานนี้ต้องตักข้าวรอแล้ว
เป็นอะไรกันครับ เป็นอะไรกันครับ
แม่ค้าส้มตำเปิดร้านแล้วนะคะ คุณยายทองนาคพริกเม็ดเดียวจ้า
อ๋อพริกไม่เดียวนะเดี๋ยวหนูเอา
นี่เป็นน้ำตาลโตนดนะคะใส่ส้มตำได้นี่ นิดนิดหน่อยๆจะได้มีเติมรสนะคะ น้ำปลาร้าแม่ทองนาค <laughs> กลัวหมดเหรอ
มันยังไม่มีกี่เมนูเลยนะฮะ
ฮะ
มีผัดเผ็ดปลาไหลหนึ่ง
ไหน
เนี่ย
โอ้
ผัดเผ็ดปลาไหล เป็นไงน่ากินไหม
น่ากินน่ากิน
เพิ่งจะมีเมนูเดียว
เหรอ เอาแล้วที่สับๆอยู่นี่เมื่อไหร่ได้กินคะ
อันนี้ สับผัดกะเพรานก
อาหารป่าจ้ะ
ป่า
ส้มตำจะได้กินก่อนแล้วนะ
อาหารป่า
จานนี้ของคุณยายทองนาคนะคะแบบไม่เผ็ด แบบไม่เผ็ดนะคะส้มตำเด็กค่ะส้มตำเด็ก ส้มตำเด็กเราจะโรยด้วยหนังไก่กรอบแม่ทองนาคนะคะ นี่หนังไก่กรอบแม่ทองนาค โรยไปเลยค่ะ ปึ๊บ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 ไปแอบกินกับแม่ได้นะพี่เต๋านะ
โอ
ของแม่ทอง้นาค
ส้มตำเด็กแม่ทองนาค แม่ทองนาคโอ้ยส้มตำกินไอ้นู่นโอ้โห มีหนังไก่ด้วยแม่ยายทองนาค
กินเล่นๆก่อนนะแม่รอกับ
ผัดเผ็ดปลาไหลก็เสร็จแล้วนะ
กินก็ตำส้มเนี่ย
เข้ากันนะ ตำโดยแชมป์ส้มตำงานสงกรานต์ กินกับหนังไก่กรอบนี่อร่อยจริงท่านผู้ชมฮะ
เสียงกรอบ
เข้ากันจริง อร่อยมากตำส้มตำ ตำอร่อยฮะ
ยายเป็นไงบ้างคะ
อร่อยจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
อร่อยจริง
อร่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าน้ำปลาร้าแม่ทองนาคอร่อยอย่างนี้เลยค่ะ
ย
ใครตำก็อร่อย
ตอนนี้ขอแบบเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
หนึ่งครก
จริง ไม่เอาเรื่องหนึ่งครกเผ็ดตายเลย
ต้องพริกแห้งจัดมาเลยค่ะ
ครับ
เต่าเผ็ดๆหน่อย
เผ็ดๆเลยจี๊ดจ๊าดอันนี้ยายทองนาคกินก็ เบาๆพี่ตุ๊กอร่อยดี
บอกแล้วส้มตำเด็ก
ลองดู
แล้วยังงุ้นอันคนนู้นยังไงคะพี่คะ
คนนู้นก็
ลอกหนังเป็ดอยู่
เพิ่นมัก เป็นคนสั่งเอง เอาเป็ดมาเป็นตัวบัดที่นี่
ลูกเตรียมเครื่องให้แล้วทีนี้เหลือเนื้อเป็ดแล้ว
ยากบัดที่นี่งานยากงานยาก
วุ่นวาย งานไม่ใหญ่นะฮะ ไหวไหมพ่อมีอะไรให้ลูกช่วยบอกนะ
โอ้โห
ท่านประธานลงมือเองอ่ะพี่ตุ๊
งานใหญ่ซะแล้ว
งานจะใหญ่ซะแล้ววันนี้
เป็ดมันยังไม่อ่อนนะ
อันนี้แก้วไข่เนี่ย
มันยังไม่นิ่ม
เป็ดมันแข็งใช่ไหม
อันนี้ของใครอ่ะ
อุ้ยคุณยาย
เอา
กินหมดเลยอ่ะน่าชื่นใจแทนคนตำนะเนี่ย หมดเลยอ่ะ
ตำอร่อยเขาตำอร่อยจริงนะเขาตำส้มตำอร่อยจริงนะ พี่เต๋า แล้วก็เอาแบบเผ็ดกลางๆสักครกหนึ่ง
เส้นส้มตำเป็นไง
ดีตำเส้นแบบนี้ดีมะละกอเราใช่ไหมล่ะเฮ้ยอร่อยจริงแฮะ
อะไรนะ
ต้นนี้
มะละกอเราเนี่ยอร่อย
ต้นข้างครัวแม่
เนี่ยดึงมาจากต้นข้างครัวนี่แม่กรอบดีไหม อร่อยดีนะ ไม่คิดว่าจะได้กินนะเนี่ยต้นเนี้ย
เอา ไอ้ที่ตั้งใจปลูกก็ไม่ค่อยได้กินหรอก
อันนี้มันเกิดเองด้วยนะ มันเกิดเองแต่เราก็เห็นมันกระด้องกระแดงขึ้นมาก็ ลองปล่อยมันไว้ที่โชว์เผื่อมันจะได้กินเฮ้ยมันได้กินจริงไง
กี่เม็ดอ่ะ
พี่แจ๊ กำลังจะกินดูน่าสงสาร10 เม็ด
10 เม็ด
10 เมตรเหรอ
โอ้โห
ไหนขอดูหน่อยแซ
เตรียมน้ำเลยค่ะ
นี่โอ้ยผัดนกมาแล้ว
เผ็ดไหม เผ็ดไหม110 เม็ด
อร่อยอร่อยพอดี
กลมกล่อม
อันนี้อะไรนะคะ
ผัดนกครับ ผัดนกผัดกะเพรานก แบบสไตล์ป่าของช่างสำราญครับ
เปิดร้านเปิดร้าน
ชั้นหนึ่งอยู่ ฮะ ไม่เผ็ดแม่ แม่เอาสักหน่อยไหม
นี่
ร้อนนะแม่
อร่อย ต้องตักข้าวแล้วงานนี้
กรุณาเกรงใจลาบเป็ดหน่อยนะคะเพราะว่ายังเลาะอยู่เลยค่ะ
ปาดมีลาบเป็ดของท่านประธานอีก
ท่านประธานนั่งทำเป็ด
แล้วไม่มีใครเอาแก้วน้ำเขียวให้
โอ้เดี๋ยวเติมน้ำเขียวให้นะท่านประธาน
ชีวิตรันทดมากกว่าจะได้กิน เอ้ยเอาละพอเอาเขานั้นแหละ
ใครแนะนำให้ไปซื้อเนี่ย เป็ดนะฮะ
อันนี้นิ่มไหมคะนิ่มไหม
ผู้ใดแนะนำให้ไปซื้อเป็ด
นิ่มอยู่
อันนี้นิ่มอยู่ทำง่ายอยู่
ถ้าไม่ไปซื้อเป็ดก็จะกินปลาใน
ในร่องนี้
สระไง
ก็ไม่ลูกชายไม่ยอมให้ หวานปลากินปลาก็ต้องกินเป็ดนะพ่อเนาะ
โอ้ยปลาหน้านี้มันไข่อย่าเพิ่งกิน
โอ้ยผู้ช่วยมาแล้วดีใจจังเลยผู้ช่วยมา ทุกอย่างจะเรียบร้อยอย่างรวดเร็ว เมื่อช่างสำราญ
ไม่ใช่แหวงน้ำเขียวครับ แก้กระหาย
เอาละ ลาบเป็ดจะเสร็จเร็วๆนี้
ไม่เอาปลาไหลไม่กินปลาไหลกันนะ
เดียว
รีบตักใส่จานมาดิ
หนึ่งช้อน
เราจะรอกินลาบเป็ดนะคะยังไงก็จะให้กำลังใจ คุณพ่อกับคุณลูกเขยนะคะรอกินลาบเป็ด เราจะไม่กินอย่างอื่น สู้ๆนะคะสู้ๆ โอ้ เราเลาะเป็ดกันทุ่มหนึ่งนะคะได้รวนตอน 2 ทุ่มค่ะ
ไม่ใช่ครับสาย3 ทุ่ม
กิน3 ทุ่มนอน4 ทุ่ม ไหนดูสิ มันต้องอร่อยแน่เลยเพราะว่าเรารอมันนานมากนะเป็ดนี่ต้องรวนให้สุกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เมนูนี้คือต้มเป็ดนะคะเป็นปีกเป็นขาเป็นกระดูก แล้วก็เป็นปากเป็ดนะคะที่ได้จากการแล่ออกจากตัว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้าแม่ทองนาค
ตุ๋นไปเรื่อยแต่ซดน้ำได้อย่างเดียว
ระหว่างนี้นะคะเราก็รอเป็ดตุ๋นนะคะพี่ลานบอกว่าคืนนี้อาจจะยังกินไม่ได้ด้วย มีชั่วโมงใช่ไหม
น้ำซุปซดได้อยู่
อ๋อแต่เนื้อมันไม่ออก
อย่างไม่ยุ่ย
โอ้
เริ่มขาวแล้ว
ได้กินหรือยัง ลาบเป็ดได้กินหรือยังพ่อใหญ่แสวง ว่ายคือมาโดนแท้บาทที่นี่ ช่างสำราญ
เหนื่อยไหมพ่อพ่อได้กินอะไรรองท้องยังเนี่ย
ฮะ
ยังเลยเข้ายังไม่ได้กินสักคำเลยวันนี้
โอ้ยสองทุ่มครึ่งแล้วพี่กำภู
ของดีต้องใจเย็นๆฮะ
สงสารตาเนาะ
เอาพ่อจะกินอะไรอ่ะลาบเป็ด
ก็รอกินพร้อมเขานี่แหละ เขาทำเสร็จแล้วก็กิน
คืออดทนรอปกติพ่อไม่กินข้าวดึกขนาดนี้
กินสักหน่อย
เหนื่อยไหมล่ะ
จะได้กินยา
ปลาก็ไม่ได้กินดิ
ปลาก็ไม่ให้กินอีกเนาะ ไม่รู้จะทำไง
โอ้ปลาไข่ปลาไข่ ปลาไข่ เอาต้องโขลกเหรอเครื่องแกงอ่ะ ฮะ
ตาบอกว่าจะได้
เครื่องลาบเครื่องลาบเขาเครื่องลาบปกติเราจะหั่นอย่างเดียวนี่เขาโขลกด้วย
จะละเอียดกว่า
ใช่ใช่มันจะเข้าเนื้อน้ำเข้าเนื้อกว่า ที่ยืนรอนี่ไม่ใช่อะไรนะลืมรอกินนะเนี่ย ยืนรอกินนะ
หมด2เมนูแล้วนี่3เมนูแล้ว
อันนี้เมนูที่3แล้วนะช่างสำราญวันนี้ ฮะ4เมนูเลยเหรอ
ผัดเผ็ดปลาไหล
โอ้ย
แล้วก็แกงคั่วนก
โอ้
แล้วก็ส้มตำ
โอ้
แล้วก็ที่สี่
4เมนูแล้ว ถ้าโอ้โหมันเยอะแล้วนะ
เมนูที่5พี่แอนบอกว่าต้องกินพรุ่งนี้คืออะไรนะ ต้มเป็ด
ต้มเป็ดเหรอ รัชนีต้มเองเหรอ
เราปรุงไปบ้านสวนแล้ว
เหรอ
ทำไมอ่ะ
มันจะแหลกไล่ไหมอ่ะ
แต่เขาคั่วยัง
ยังครับยังใส่ไม่ได้ครับต้องรอให้ปรุงให้ได้ที่ก่อน
ก็กินเป็นนี่นะ
พอแล้ว
ไงพ่อ
มันก็จืดอยู่
จืดอ่ะ
ต้องใส่
อะไร
น้ำปลา
น้ำปลา
ไม่น่าทิ้งน้ำเป็ดเลยอะความคิดนะเนาะ ตาว่าปะ
สุดท้ายค่ะข้าวคั่ว
หัวมันใส่เพิ่นใส่เป็น
ยัง
หอมยังบ่ทันใส่อีก
ยังสุดท้ายไงพ่อ
ว่าต้องปรุงให้ได้รส
อ๋อใส่ลงไป
โอ้โหหม้อนี้นี่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ใช้พ่อครัวแม่ครัวประมาณ 3-4 คน
น้ำหยอดหน่อยไหม
มันแห้งเหรอพ่อ
น้ำต้ม
เอาน้ำเป็ดใช่ไหม
น้ำต้ม
น้ำต้มเป็ดหยอดไหม พ่อว่ามันแห้งไปใช่ไหม
เออ
อย่างนี้แหละ เป็นไงพ่อ
อร่อย
เยี่ยมละอ่ะ อร่อยละอร่อยละ กระจายกระจายไป เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ผัดเผ็ดปลาไหลจ้าเอาไหมจ้า
โอ้ผัดเผ็ดปลาไหลบ่เอาจ้า สกินเป็ดเด้อจ้า รอคอยมานานค่ะ
หัวอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่หัวปลาไหลอ่ะ
กินลาบเป็ด กับขนมจีน
นั้นยาไปขอเกษตรกรนะ ขอไป ขอแค่นี้ ขอว่า
คุ้มค่าการรอคอย
แล้วขอให้มีการเคลื่อนไหว
อร่อยมาก
อนกจ้า
ไม่ใช้จ่ายจริง ไม่ใช้จริง
อาจ้าพ่อแหวงจ้า
ไม่ใช่ไงเราใช้จริง
อ้าวอ้าว
โทษแม่
โจ้ไม่ตัด
นะ
จริงเรา
ดูพี่โจ้ดูท่านประธาน
ขอบ้านที่ได้
ท่านประธานหิวข้าวโอ้กว่าจะได้กินเกือบ3 ทุ่ม
ตับ
อันนี้อะไรแม่ตับเหรอ ตับเป็ดเหรอ
ตับนกตับนก
อ่ะตับนกเหรอ
ครับ
อร่อยไหมพ่อ
ทำห้องน้ำ
เอาผักไหม
อร่อยอยู่ครับ
ทำอะไรหลังเล็กๆ
เอาผักอะไรดี
ผักบุ้งทำไมไม่เอามา
ไว้ก็เป็นบ้านแล้ว
ผักกับพุ่งเลือกกระหล่ำ
กระต๊อบก็เป็นบ้านนะครับ พี่รู้ไหมหลังเท่าไหร่ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ผักก็กินได้เออเก่ง
เอาไว้
เขาเรียกว่า
ถ้าแสนนะโอ
อ่ะ
enjoy eating ค่ะคุณยาย
เคแต่ว่า เอาไมโครขุดหน้านะ
อืม
แล้วให้มันผัก
โอ้โห
อ๋อผมใช้ไม้
เลย
อร่อยใช่ไหม
อืม
ดัด
อร่อยอ่ะ
ให้มันเอ็นไปอย่างนี้
เปล่าถ้า
นัว
ต้นใหญ่
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผักกะแยงหินหิน ถ้าได้เจ้าเป็นผู้สาวสิยกให้เป็นดาวกลางดินหอดยามฝนตกรินรินสิกอดยุพินให้กบเขียดอิจฉาสิกอดยุพินให้กบเขียดอิจฉา